เออหนูเอากระเป๋าตังค์ เอาเอาหยิบเอาพกกระเป๋าตังค์อะไร
หมวกกับ
แล้วก็เอากระเป๋าให้ท่าน
หมวกกับอะไร
หมวกสีชมพูโอเค
คาดก็ได้หนู
หมวกสีชมพู
ตัวนี้แหละตัวแรกอ่ะโอเค
อ่า อ่า
เชิญค่ะคุณชาย
โอ้ย
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องเอาไปดอกนี้เอาไว้
เอาไปเอาไป
เออน้องซื้อให้ เชิญค่ะผู้เฒ่า
โอ้ยขอบคุณครับ
เนี่ย
เมีย
ฮะ
เนี่ย
อ๋อเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
เมียเมีย โอ้ยขังเมียซะแล้ว ตายแล้ว
เพิ่งฝันว่าชนะ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งฝัน เพิ่งฝันว่าชนะ ลืมเมีย
ได้หลับแล้ว
เรือเมีย
โอ้เดอะแมทเดอะแมทลืมแมท
แมทแมทเออเออหนูด้วยหนูด้วย
ของหนูสีอะไรวะ
หนูก็ลืม สีดำหนูวางอยู่ตรงไอ้นั่นครับ
ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะพัทยา อาหารเช้า เช้าบวกเที่ยง มา เช้าบวกเที่ยง
สามสี่
ถึงแล้ว
ถึงถึงแล้วอ่ะไป
ไป
จุกโจ้จุกโจ้
โจ้แสดงว่า
จุกแสดงว่ากินแล้วต้องจุก เพราะว่า พี่ประสุแกก็ไม่รีบ
หมูป่าผัดเผ็ด หอยเชลล์ผัด
ค่ะ
ผักเออ เอาใหม่
อืม
ห้าสี่สามสอง
หมูป่าผัดเผ็ดผัดเผ็ดหมูป่า
หมู ผัดเผ็ดหมูป่า
หอยเชลล์
ผัดชาหอยเชลล์ น้ำพริก
ไข่ปู
ไข่ปู ไก่ระกำช้ำชอก ไก่ต้มระกำใช่ไหม
เอาใหม่ขอใหม่
หมูหมูระกำช้ำชอก หมึกผัดไข่เค็ม ชูชีกุ้งแชบ๊วย ปลาหมึกน้ำคลำ
น้ำดำ
ผัด เอาบอน้ำดำ
น้ำ น้ำดำค่ะ
ปลาหมึกผัดน้ำดำ
อ๋อ อ่า
วันนี้
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดอย่าง วันนี้น้องตามใจพี่ให้พี่สั่งคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยว เราจะกินหมด
ต้องหมดถ้าไม่หมด เธอต้องจ่ายนะจ๊ะ
ถูกใจน้องที่สุด
เอาเฮ้เอาเป็นว่าหมดไม่หมดไม่รู้แต่วันนี้มีเลียจ้ะ
เอ้าจัด
เอาลุยเลย เฮ้ย ได้ได้ได้
ได้เลยได้เลย
มายัง
โอ้ อินเสิร์ตเฉพาะตอนแกกิน เออ คือให้ได้ครบคนละสามคำอ่ะ ตักเอาเฉพาะตอนกิน
ไปทางโน้นไหม
ฮะ
อาจจะป่า ใช่ค่ะ
อืมพี่เหมียวได้ครบกี่คำสามคำขอสามคำ
สามคำเหรอคะ
แค่สามคำ
อร่อยมาก
อ่ะคำหนึ่ง
อืม
มันคือหอยเชลล์เนาะพี่เหมียวเนาะ หอยเชลล์
เดี๋ยวมันไม่ร้อนมันจะสดไม่แซ่บ
อืมขอบคุณค่ะ
เอาถ้วยมา
แล้วก็เอาออก
ฮะ
ให้หนู
ไม่กินไก่ ไม่ป่วย
อร่อยนะ อร่อยอ่ะ
ได้ ต่อด้วยของหวานครับ
ปิดจบ
เอายัง
ไหนบินอ่ะบินอ่ะบินอ่ะ อ๋อเชฟติดอยู่
อ่ะ ไหน
เลี่ยง เลี่ยงไหม
เรียง
แล้วก็ซูมมาที่หน้าพี่นะ
เอาใหม่เลยก็ได้อ่ะห้าสี่สามไม่ไม่ต้องไม่ต้องกดปิดห้าสี่สามสอง
ห้าสี่สามสอง
เรียบมุด น้อง พี่กินหมดแล้ว
เอาเหรอ
พี่พี่พี่กินหมดแล้วเพราะนั้นว่า น้อง
พี่ไม่จ่ายเหรอ
ต้องจ่าย
ฮะ
เอาพี่พี่ไม่จ่ายเหรอ
เอาพี่กินหมดแล้วไง
อ้าว
เดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เนี่ย
เอ้าเหรอเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้เว้ยเท่าไหร่วะ สองพัน
นี่นี่ สองพัน
อ่าสองพันหนึ่งร้อยสิบบาท
ข้างล่างนี่กลมๆใช่ไหม
สองสองหนึ่งศูนย์
อืม
โอเค
จ่ายนะจ้าตามสัญญา
หนีเข้าห้องน้ำก็ไม่ทัน
ไม่ทันหรอก
สองพัน
สองพันสองร้อย
สองร้อย
อ่าสิบบาท
สิบ
มีไหมมีไหมสิบบาทอ่ะสิบบาทมีไหม
เดี๋ยวพี่ออกให้
โอ้โห
พี่ออกให้ก็ได้สิบบาท
ไม่ให้หนูออกสิบบาทแล้วก็พี่ออกสองพันสองได้ไหม
พี่แฟร์ เฮ้ยไม่ได้พี่กินไปหมดแล้ว ตามสัญญา อ่ะไม่เป็นไร
โอ้โห
โอ้คนสงสารน้องเลยว่ะช่วยสิบบาทไม่เป็นไร อันนี้ให้อ่ะ
เออ สิบบาท
สิบอันนี้ทิปทิปพนักงานอ่ะ
ทิปทิป เพื่อจ่ายสิบบาท อ่ะทิปพนักงานอีก
โอ้โห
ใจปั้มไหมใจปั้มไหมดูดู
ใจป้ามมาก นี่นี่เดี๋ยวเอาใหม่บอกยื่นยื่นเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะน้องมาทางนี้ได้ปะอ่าแล้วบอกว่าพอพอยื่นน้องไม่ต้องถอน
อ่านั่นนะ
ห้าสี่สามสอง
น้อง
ไม่ต้องขอ
ไม่ต้องถอน
อุ้ยพ่อใจป้าม
ป้อมมาก
โอเค